TU เนี่ยเมื่อวานมีจัดอีเวนต์นะคะทางบริษัทมีจัดอีเวนต์เกี่ยวกับ Pet Care นะคะก็เปิดตัวในแง่ของว่า TU เองเนี่ยไม่ได้มีแค่ธุรกิจตัวทูน่าไม่ได้มีแค่กุ้งแล้วนะแต่มีธุรกิจที่เป็น Innovative Product มากขึ้นตัว Innovative Product ของเขาอะค่ะไม่ใช่แค่อาหารสำหรับคนแต่เป็นอาหารสำหรับสัตว์เลี้ยงด้วยมีทั้งสัตว์เศรษฐกิจแล้วก็สัตว์เลี้ยงตัวสัตว์เศรษฐกิจเนี่ยจะเป็นพวกหมูไก่กุ้งปลาอะไรแบบนั้นนะคะแล้วก็มีสำหรับอาหารสัตว์เลี้ยงเมื่อวานที่จัดอีเวนต์เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับอาหารสัตว์เลี้ยงเปิดตัวในแง่ของว่าบริษัททำอะไรแล้วบ้างแล้วกำลังจะเดินทางไปสู่ในแนวทางแบบไหนแล้วก็มีแผนที่จะ spin off สำหรับในปีหน้าด้วยนะคะสำหรับตัว Pet Care ทำให้เราเนี่ยมีมุมมองบวกมากขึ้นต่อ TU ซึ่งจริงๆก็พูดมาสัก 2-3 ครั้งแล้วว่าเราเริ่มไม่ได้มอง TU เป็นแค่ Tuna Company แล้วนะคะเรามองเขาเป็น Innovative Company มากขึ้นสิ่งที่ทำให้เรามองอย่างนั้นเนี่ยอันแรกคือในแง่ของโครงสร้างรายได้ค่ะที่กำลังเริ่มเปลี่ยนไปนะคะถ้าดูจากกราฟที่นิกโชว์เนี่ยค่ะตัวกราฟสีน้ำเงินล่างสุดเนี่ยจะเป็นตัวสัดส่วนรายได้ของทูน่าวันนี้สัดส่วนรายได้ทูน่าเนี่ยลดลงเรื่อยๆนะคะจากประมาณ 44% ในปี 2014 ค่ะลดลงมาเหลืออยู่ประมาณ 32% ในช่วงครึ่งปีแรกที่ผ่านมาต้องบอกว่าการลดลงของทูน่าเนี่ย รายได้เนี่ยยังเติบโตได้นะคะยัง maintain ถึงเติบโตได้ไม่ได้ลดลงตามสัดส่วนแต่ว่าสัดส่วนที่ลดลงเนี่ยมาจากสินค้ากลุ่มอื่นค่ะเป็นสินค้ากลุ่มที่มี innovative เนี่ยโตมากขึ้น นะคะไฮไลท์จะอยู่ที่2กราฟบนนะคะจะเป็นตัว Pet Care แล้วก็เป็นตัว Value Added Product นะคะ2กลุ่มนี้รวมกันเนี่ยถ้าครึ่งปีแรกเนี่ยตกอยู่ที่เกือบๆ 25% ของรายได้รวมแล้วนะคะขยับขึ้นมานี่สูสีกับทูน่าเลยทูน่า32แล้วก็2 กลุ่มนี้เนี่ยอยู่ที่25จะเห็นว่าสัดส่วนเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกๆปีที่ผ่านมาอันนี้เป็นสิ่งที่บริษัททำมาตลอดนะคะจริงๆบริษัทก็เปิดเผยเป้าหมายเปิดเผยกลยุทธ์กันมาตลอดแต่เราเริ่มได้เห็นความเป็นรูปธรรมมากขึ้นและจับต้องได้มากขึ้นสำหรับในแง่ของรายได้ที่โครงสร้างกำลังเปลี่ยนไปนะคะตัวกลุ่ม Innovative Product ที่บริษัททำเนี่ยค่ะคือเขามีศูนย์
ครับ อืม ครับ
R&D เป็นของตัวเองชื่อว่า GIC นะคะทำมาหลายปีมากแล้วแล้วก็เริ่มมีสินค้าที่ได้รับการจดทะเบียนสิทธิบัตรตัว Patent เนี่ยตอนนี้มีอยู่ 46 รายการแล้วค่ะที่จดทะเบียนเป็นสิทธิบัตรเป็นของ TU เองแล้วก็รอ pending อยู่อีกประมาณ 72 รายการนะคะแล้วสิ่งที่เขาทำเนี่ยนอกจาก
ครับผม
R&D ภายใต้ GIC ของตัวเองแล้วก็เริ่มเห็น Product ใหม่ๆเนี่ยออกมามากขึ้นเช่น ตัวแคลเซียม bone ทูน่าเป็นแคลเซียมที่ทำมาจากกระดูกปลาทูน่าแล้วก็เป็นผงจะเป็น powder นะคะแล้วก็มีการใส่ R&D เข้าไปในสินค้าของตัวเองทูน่าจะไม่ใช่แค่ทูน่ากระป๋องอีกต่อไปคือจะไม่ใช่แค่ปลากระป๋องที่ทุกๆเจ้าทำออกมาเหมือนกันแล้วลูกค้าก็เลือกเอาตามโปรโมชั่นอันไหนลดราคาฉันซื้ออันนั้น แต่ตอนนี้จะเปลี่ยนเป็นการใส่ value added เข้าไปในสินค้าค่ะ มีการทำปลากระป๋องแบบใส่วิตามินซีใส่โอเมก้าเข้าไป ใส่คอลลาเจนเข้าไปอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม
ก็เริ่มสร้างความแตกต่าง ในแง่ของสินค้า แล้วก็สร้างความเขาเรียกว่าความมีเสถียรภาพของราคา ไม่ได้แบบขึ้นลงเหมือนเป็น commodity อีกต่อไปนะคะอันนี้คือ
ครับ
R&D ที่ TU ทำอยู่แล้วก็ทำมาแล้วหลายปี สิ่งที่ทำไปมากกว่านั้นคือเขาก็มองหา partner ค่ะ ที่มีความเชี่ยวชาญในแต่ละด้าน ล่าสุดมีไปจับมือกับ IP ซึ่ง IP เนี่ยจะมีความเก่งในเรื่องของสูตรยาสูตรอาหารเสริมต่างๆ แล้วก็เก่งในเรื่องของช่องทางในการขายเข้าไปในโรงพยาบาล อันนี้ TU ก็อยากจะผนวกรวมตรงนั้น แล้วก็สร้างมูลค่าของสินค้าเนี่ยให้มากขึ้น แล้วก็กระจายไปในช่องทางที่ตัวเองอาจจะไม่ได้ถนัดนะคะ มีไปจับมือกับไทยเบฟ
ครับ
ไทยเบฟเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าไทยเบฟคือเครื่องดื่ม คือเป็นบริษัทที่ทำเครื่องดื่ม ไปจับมือเพราะว่าจะทำ functional drink ค่ะ แล้วก็มีไปเช่าโรงงาน
ครับผม
คือเราทำตัวโออิชิด้วย เราเห็นแล้วว่าเขามีไปเช่าโรงงานของโออิชิด้วยค่ะ จะทำเป็นเครื่องดื่มตัว functional drink คิดว่าน่าจะออกมาเนี่ยช่วงไตรมาส
ครับ
4 นี้แล้วนะคะ อีกอันนึงที่ทำก็คือจัดตั้งกองทุนขึ้นมาค่ะ ชื่อว่า CVC นะคะ เป็น Corporate Venture Fund เป็น Venture ตัว Capital ตั้งกองทุนขึ้นมาเพื่อเอาไปลงทุนใน Food Tech Startup วันนี้ลงทุนไปแล้วประมาณ 8 กิจการนะคะ เงินลงทุนสำหรับกองทุนนี้ประมาณ 30 ล้านเหรียญ แล้วเงินที่ใช้ไปแล้วเนี่ยประมาณสัก 10 ล้านเหรียญ เราเริ่มได้เห็นพัฒนาการของเขามากขึ้น ทั้งในส่วนที่ตัวเองเขาทำ ทั้งในส่วนที่ไปจับมือกับคนอื่น แล้วก็ไปลงทุนในสตาร์ทอัพต่างๆ เป็นการเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะ ในขณะที่ยังมีธุรกิจหลัก
ครับ
จะเป็นทูน่า จะเป็นกุ้ง จะเป็น frozen อะไรก็ตามดี ที่ยัง generate ตัวรายได้และกำไรได้อย่างต่อเนื่อง คือเราไม่ได้พึ่งแค่ตัวการลงทุนเพียงอย่างเดียวนะคะ อันนี้จะทำให้ในแง่ของการเติบโตหลังจากนี้ค่ะ เรามองว่าเขาจะมีเสถียรภาพมากขึ้น อันนี้ที่นิกโชว์เนี่ยจะเป็นตัว plant-based นะคะ plant-based ก็ทำค่ะ คือเราอ่ะอาจจะไปโฟกัสกับ plant-based อื่นๆที่มีสีสันอยู่ในตลาด
ใช่
แต่เราอ่ะต้องดูว่า
ครับ
TU เนี่ยเขาทำ plant-based มาก่อนคนอื่นด้วยนะคะ เราก็เริ่มมีการส่งออกไปในต่างประเทศ แล้วก็เริ่มมีการขายเข้า modern trade ของในประเทศแล้ว ตั้งแต่ประมาณต้นปีที่ผ่านมานะคะ อันนี้เป็นแบรนด์ของเขาเองค่ะ เป็น OMG Meat นะคะ ขายเข้าตัว Modern Trade ก็เริ่มทำค่ะ กัญชงจริงคุณช้างก็บอกเหมือนกันว่า ก็ดูอยู่ ก็ดูแนวทางอยู่อาจจะทำ เพราะยังไงมันก็ยังเป็น Innovative Product ได้เหมือนกัน อันนี้ก็ยังอยู่ในกระแสด้วยเหมือนกันนะคะสำหรับตัวกัญชง
ครับ
ถัดมาค่ะ สิ่งที่บริษัททำก็คือว่าเขากำลังปลดล็อกตัวมูลค่าแฝงของบริษัทลูกที่อยู่ใน TU ทำให้คนเห็นมากขึ้นค่ะว่าเขายังมีธุรกิจอื่นนะ ที่มีอัตรากำไรที่ดีและมีความผันผวนต่ำ อันแรกที่จะ spin off ก็คือตัว TFM นะคะ Thai Union Feed Mill เนี่ยเป็นธุรกิจอาหารสัตว์เศรษฐกิจ
อืม
ก็คือทำอาหารกุ้ง อาหารปลา อาหาร สัตว์บกทั้งหลายนะคะเดี๋ยว Q4 เนี่ยค่ะก็จะมีการ spin off ออกมาตอนนี้อยู่ในกระบวนการกำลังทำ IPO ละนะคะก็จะปลดล็อกในแง่ของมูลค่าตัวอาหารสัตว์เศรษฐกิจออกมานะคะอันที่2เนี่ยก็คือจะ spin off ตัว Pet Care ค่ะ Pet Care ต้องบอกว่าเป็นตัวที่ดีแล้วมีกำไรดีมากตัว Gross Margin ของ Pet Care เนี่ยค่ะมีกำไร เรียกว่าสูงสุดของกลุ่ม TU เลย
ใช่
ตัว Gross Margin
30% ได้นะครับ
เกือบเลยค่ะประมาณ 26-28% แล้วไปดู
อืม ครับ
Pet Care ที่อยู่ในเมืองนอกเนี่ยบางคนทำไปได้มากกว่านั้นนะคะมันนั้นก็มีโอกาสที่จะมีพัฒนาการที่ดีขึ้นกว่านี้อีกถ้าเทียบกับ Margin เฉลี่ยของบริษัทเนี่ยตอนนี้อยู่ประมาณ 15-18 และในขณะที่ Pet Care เนี่ย 26-28 เพราะนั้นถ้ายิ่งเพิ่มสัดส่วนตัวรายได้จาก Pet Care ได้มากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะช่วยดึงในแง่ของอัตรากำไรขั้นต้นโดยภาพรวมอะค่ะให้ยิ่งปรับตัวสูงขึ้นนะคะ
ครับผม
TU ก็มีแผนจะ spin off ตัว Pet Care ตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อแล้วนะคะเป็นตัว iTail Corporation นะคะ I แล้วก็ขีด Tail แบบที่แปลว่าหางอะค่ะ TAIL
ครับ
นะคะ
อืม
อันนี้ก็จะ spin off แล้วก็ listed เนี่ยเมื่อวานคุณช้างพูดเลยบอกว่า Q3 ปีหน้า ผมจะ IPO ตัวนี้นะคะก็คิดว่าอันนี้ก็จะเป็น story ถัดไปของ TU ตัว TFM เนี่ยโครงสร้างออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะไม่ได้มีให้ PMT Right กับผู้ถือหุ้นของ TU เดิมแต่ว่า Pet Care เนี่ยเคยมีแอบถามคุณช้างไปค่ะว่ามีแผนจะพิจารณาจะให้ PMT Right ไหมคุณช้างบอกกำลังพิจารณาอยู่นะคะก็มีโอกาสค่ะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Pet Care แล้วก็ Spin Off 2 บริษัทลูกนะคะ Red Lobster ก็มีแผนจะ Spin Off เหมือนกันค่ะแต่อันนี้คงไม่เร็วน่าจะประมาณ
อืม
3-4 ปีข้างหน้าต้องรอให้ Red Lobster เนี่ย
ครับ ฟื้นตัวก่อน
ฟื้นตัวกลับมาก่อนใช่ค่ะนะคะแล้วก็ประเด็นสุดท้ายที่เรามองเนี่ยคือวันนี้เราต้องเริ่มพูดถึงตัว ESG กันมากขึ้นคุณผู้ชมอาจจะได้ยินคำนี้กันบ่อยๆนะคะตัว ESG เนี่ยเมืองนอกเนี่ยเขาใช้มาก่อนเราแล้วเขาเริ่มให้ความสำคัญมาก่อนเราทั้งยุโรปทั้งอเมริกาแต่บ้านเราเนี่ยเพิ่งจะมาเริ่มกัน ทางกลต.ค่ะเริ่มมีให้บริษัท จดทะเบียนน่ะทำเขาเรียกว่าเป็น One Report นะคะคือจะให้เริ่มทำแล้วก็ให้ระบุถึงแนวทางการดำเนินธุรกิจแบบ ESG คือแบบยั่งยืน ซึ่งจะต้องทำ One Report เนี่ยถ้าใครพร้อมก่อนสามารถทำออกได้เลยภายในปีนี้ถ้าใครยังไม่พร้อมเต็มตัวทำก่อนแล้วปีหน้าเนี่ยจะต้องออกนะคะในแต่ละบริษัทก็จะเริ่มมีการพูดถึงแนวทางการดำเนินธุรกิจแบบยั่งยืนในส่วนของตัวเองต้องบอกว่าถ้าพูดถึง ESG นะตัวย่อนะคะ E คือ environment คือสิ่งแวดล้อม S คือ social แล้ว G social คือสังคมแล้ว G คือ governance governance คือความโปร่งใสความมีธรรมาภิบาลในการดำเนินธุรกิจนะคะ TU เป็นคนแรกเลยค่ะคือถ้าเราพูดถึง ESG แล้วพูดถึงกลุ่มอาหารเราจะนึกถึง TU เป็นคนแรกที่ได้เริ่มมีแนวทางนี้อย่างชัดเจนมาตั้งแต่ เรียกว่าปี 2013 อ่ะคือเมื่อประมาณสัก8ปีที่แล้วคือมากกว่า8ปีที่แล้วอีกที่บริษัทได้เริ่มทำมานะคะคือเราจะ
อืม
ครับผม
ติดภาพว่าอันนี้คือพูดตรงๆเลยว่าเราอาจจะติดภาพว่า TU เนี่ยอาจจะ ในอดีตเนี่ยอาจจะโดนเรื่องของการฟ้องร้องทั้งแรงงานทาสทั้งความยั่งยืนการทำลายสิ่งแวดล้อมนู่นนี่นั่นแล้วก็เห็นว่าเขาเนี่ยโดนปรับโดนฟ้องอยู่มาเป็นเนืองๆนะคะ
อืม
TU เลยได้มีการปรับตัวแล้วก็ปรับด้วยแนวคิดความยั่งยืนเนี่ยเอามาใช้กับการดำเนินธุรกิจเพื่อหนึ่งเป็นการลดความเสี่ยงจากตรงนั้นและด้วยความที่ทำมา 8-9 ปีติดต่อกันเนี่ยค่ะ เขาได้รับรางวัลเยอะมากเลยแล้วก็ล่าสุดเนี่ยคือก็ไม่ได้ว่าล่าสุดเขาเข้า ถูกคัดเลือกเข้าสู่DJSI Dow Jones Sustainability Index ตั้งแต่ปี
ครับ
2014 เรียกว่าเป็นบริษัทอาหารแห่งแรกของไทยเลยที่เข้าไปได้นะคะแล้วก็ยัง maintain รักษาความสามารถตรงนั้นเนี่ยจนเข้ามาเนี่ยจนถึงปีนี้เป็นปีที่ 7 ติดต่อกันแล้วที่ยังอยู่ใน DJSI Index นะคะ
ครับ
ตัวในแง่ของผลประโยชน์ตรงนี้คือหลายๆคนอาจจะคิดว่าการทำ ESG อะค่ะอาจจะทำให้บริษัทเนี่ยมีต้นทุนมากขึ้นมีค่าใช้จ่ายมากขึ้นแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นแล้วและเห็นเป็นรูปธรรมมากขึ้นเนี่ย การทำ ESG เป็นบวกกับทั้งในแง่สังคมสิ่งแวดล้อมเป็นบวกกับผู้มีส่วนได้เสียกับทุกๆภาคนะคะแล้วเป็นบวกกับตัวบริษัทเองด้วยนอกจากภาพลักษณ์ที่ดีขึ้นนานาชาติให้การยอมรับสิ่งที่ TU เริ่มได้รับเนี่ยคือต้นทุนการดำเนินธุรกิจค่ะจะเริ่มดีขึ้นแล้วลดลงป้องกันความเสี่ยงจากการถูกฟ้องร้องจากการถูกปัจจัยภายนอกที่ไม่สามารถควบคุมได้นะคะความเสี่ยงตรงนั้นจะลดลงและสิ่งที่เห็นชัดเจนมากที่สุดคือปีนี้ค่ะเขาได้รับ สินเชื่อที่เกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับความยั่งยืนต้นทุนเนี่ยถูกลงแล้วก็เพิ่งมีการออกหุ้นกู้ไปหุ้นกู้ตัวนี้เรียกว่าหุ้นกู้ส่งเสริมความยั่งยืนเป็นคนแรก
ครับ
อืม
ของตลาดเลยค่ะที่มีการออกหุ้นกู้ตัวนี้นะคะเป็นการเอาหุ้นกู้เอาตัวดอกเบี้ยเนี่ยไปผูกไว้กับความสามารถในการที่จะดำเนินการทำธุรกิจแบบยั่งยืนภายใต้เงื่อนไขที่กำหนดเช่นการลดคาร์บอนการลดของเสียการลดการใช้น้ำอะไรแบบนี้ค่ะถ้าทำได้ต่อเนื่องไปในอนาคตดอกเบี้ยก็จะลดลงไปเรื่อยๆอันนี้ก็จะเริ่มเป็นบวกกับในแง่ของต้นทุนทางการเงินของ
ครับ
TU แล้วนะคะ สุดท้ายที่เราเล่ามาทั้งหมดเนี่ยค่ะ เรามองว่าก็ถึงเวลาคือด้วยความที่เขาจะ spin off บริษัทลูกออกมาให้เราเห็นชัดเจนมากขึ้นด้วยเนี่ยเราเลยปรับวิธีการ valuation นะคะจาก PE ธรรมดาเนี่ยเรามาใช้ sum of the part ก็คือเป็น PE เนี่ยแหละค่ะแต่เป็น PE ที่แยกประเมินในแต่ละ business ก็แบ่งเป็น3กลุ่มธุรกิจที่เราแยกประเมินสำหรับตัวธุรกิจเดิมเราให้
ครับ
PE เดิมค่ะที่17เท่านะคะ
ครับ
แล้วก็ตัว Feed Business ก็คือเป็นอาหารสัตว์เศรษฐกิจเนี่ยค่ะเราก็ไปอิงกับ PE เฉลี่ยของผู้ประกอบการที่ทำธุรกิจเหมือนกันที่อยู่ใน regional คือในไทยเนี่ยอาจจะมีแค่ไม่กี่ตัวเช่นลีอะไรเงี้ยค่ะคือสภาพคล่องหรืออะไรเนี่ยอาจจะยังเอามาเทียบกันไม่ได้เราก็เลยไปดูที่เมืองนอกส่วนใหญ่จะเป็นที่จีนนะคะ PE เฉลี่ยก็ตกประมาณสัก17เท่าแล้วก็ตัว Pet Care ค่ะอันนี้มีคนให้เทียบเยอะเลยอยู่ใน ทั้งสหรัฐญี่ปุ่นแล้วก็จีนนะคะ PE เฉลี่ยประมาณ 25-26 เท่าเราก็เลือกใช้ที่
ครับ
25 เท่านะคะ
อืม
รวมกันออกมาเนี่ยเราได้ราคาเป้าหมายเราปรับไปใช้ราคาเป้าหมายปีหน้าราคาเป้าหมายปีหน้าอยู่ที่30บาทนะคะ30 บาทเนี่ยถ้าเอา
ครับผม
PE จากการที่เราทำ sum of the part นะคะ imply ออกมาเนี่ยมันตกประมาณสัก20เท่า ก็จะเห็นว่าอาจจะสูงขึ้นจากเดิมคือเดิมเราใช้ที่17เท่าแต่ก็ไม่ได้สูงจนเกินไปยังถือว่าเป็นระดับที่ conservative อยู่ถ้าเทียบกับกลุ่มฟู้ดด้วยกันเองถ้ากลุ่มฟู้ดตอนนี้เนี่ยเทรดอยู่ประมาณ 20-25 เท่าอันนี้รวมเครื่องดื่มรวมคนที่เล่นธีมใดธีมหนึ่งโดยเฉพาะไม่ว่าจะ plant-based หรือว่ากัญชงถ้าไปเล่นธีมใดธีมหนึ่งโดยเฉพาะเนี่ยบริษัทเหล่านั้นเทรดกันอยู่ประมาณแบบ 30-40 เท่าอ่ะ
30-40 เท่าได้
ใช่เพราะนั้นจะเห็นว่า 20 เท่าที่เราให้กับ TU เนี่ยก็ไม่ได้ aggressive จนเกินไปยังคิดว่าอยู่ระดับโซนที่ค่อนข้าง conservative ด้วยซ้ำนะคะก็อันนี้ก็คือเป็นในส่วนของ TU ที่เรามีมุมมองที่เปลี่ยนไปแล้วก็ปรับไปใช้ราคาเป้าหมายปีหน้าแล้วก็ให้เป้าหมายเป็น30 บาทแนะนำเป็นซื้อลงทุนค่ะ
ครับผมเป็นหุ้นเด่นของเราในวันนี้เลยนะครับแล้วก็ราคาที่อ่อนตัวลงมาอยู่ใกล้ๆ20 บาทเนี่ยใกล้แนวรับมากนะ 19.8 คือแนวรับหลักนะครับตรงนี้ถือว่าสามารถเข้าลงทุนได้เป็นจังหวะที่ดีเลยแล้วก็ ช่วงนี้บาทอ่อนด้วยนะเพราะฉะนั้นบาทอ่อนยังเป็น sentiment บวกต่อ TU อยู่แล้วนะครับแนะนำซื้อนะครับหุ้นเด่นของเราในวันนี้ราคาเป้าหมาย30 บาทสำหรับตัว TU ครับผม